สวัสดีครับ ผมนิติโชติวงศ์เสนา Product Specialist JCB ประจำประเทศไทยนะครับ เช้านี้นะครับเรามาส่งรถเจ้า 3CXPRO จำนวน 2 คันนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ผมขออนุญาต แนะนำเจ้า 3CXPRO สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ JCB Diesel Max 92 แรงม้านะครับ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นตัวหน้านะครับ เป็นแบบว่า บุ้งกี่เรียกว่า 6 in 1 นะครับ ตัวนี้ มีความจุอยู่ที่ 1 คิวนะครับ บุ้งกี่ตัวนี้สามารถทำงานได้ 6 แบบนะครับ เกียร์กบคีบไถนะครับ โหลด unload นะครับ มีความกว้าง 2.2 เมตร มีฟัน 8 ซี่นะครับ อย่างนี้เลย นะครับ ของเราเป็นตัว Pro ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปของเราในรุ่นนะครับ ตัวฝา กระโปรงหน้าก็จะมีเจาะรูไว้เพื่อระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คง่ายนะครับ ถังน้ำมันเป็นเหล็กแล้วนะครับ รุ่นใหม่ ตัวฝาถังเราสามารถมีกุญแจล็อกได้นะครับตรงนี้ นะครับ ถัดมานะครับตัว บังโคลน รุ่นนี้เราก็จะเป็นเหล็กนะครับ ออกแบบให้แข็งแรงทนทานนะครับ ถ้าเสียบุบมันก็ซ่อมได้เลยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวแขนหลังนะครับ ตัวนี้ เราจะมาพร้อมกับตัว ลายไฮดรอลิกนะครับ สามารถเปลี่ยน attachment เป็นหัวกระแทกหรือ auger ได้สว่านได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น bi directional นะครับ สามารถหมุนกลับ 2 ทางได้นะครับ เหมาะสำหรับงานเจาะ ใช้งานได้ดีนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้มีไว้ สายหิ้วหูหิ้วของต่างๆได้นะครับ แล้วก็บุ้งกีนะครับ เราเป็น แบบว่า 60 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างความจุอยู่ที่ 0.17 คิวนะครับ ด้านหลังนะครับ เราเป็นระบบที่เรียกว่า side shift นะครับ สามารถเลื่อนนะครับ เลื่อนแขนขุดจากด้านซ้ายไปด้านขวาได้นะครับ มีการ์ดนะครับ ป้องกัน ไฟท้ายนะครับ เสียหายนะครับโครงสร้างมีการ์ดเป็นเหล็กให้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้สติกเกอร์แถบสีนะครับ ที่ JCB มีทุกรุ่นนะครับ ก็จะบอกว่า สีน้ำเงินเป็นสติกเกอร์ ติดไว้เนี่ยสายไฮดรอลิกเป็นของอะไรนะครับ สีชมพูของอะไรของแขนขุดของบุ้งกี สีเทาเป็นของอะไรนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับ ตัว King Post ชุดนี้นะครับ เราออกแบบมา เป็นเหล็กหล่อทั้งชิ้นนะครับ มีความทนทานนะครับ แตกหักยากนะครับตัวนี้ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวของขาช้างนะครับ Stabilizer นะครับ เราสามารถ ปรับแต่งได้นะครับ ถ้ามันสึกหรอเราก็เปลี่ยนได้เราจะมีตัว ต่อมานะครับถังไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ นะครับมาดูในห้องเก๋งกันสักนิดนึงนะครับตัว Pro เนี่ยแตกต่างจากรุ่นพัดอย่างไรนะครับ ตัว Pro ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า control แบบ servo นะครับ คือติดอยู่ที่เบาะนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ นั่งอย่างนี้นะครับปุ๊บ เวลาเราจะใช้ด้านหน้านะครับเราก็หมุนไป ปุ๊บมันก็จะล็อกนะครับ ถ้าเราจะใช้ด้านหลังเป็นแขนขุดเราก็หมุนไปเตะที่เท้านะครับ เราก็จะมาในลักษณะนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มปุ๊บ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเคง่ายง่ายไหมครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ลูกค้าที่ขับแบ็คโฮขับรถขุดมาก่อนนะครับก็จะสามารถ ใช้ control ตัวนี้ได้ง่ายได้ดีมากกว่านะครับ นะครับแล้วก็ของเรามีระบบฟีเจอร์ auto stop นะครับเมื่อไม่ใช้งาน 6 วินาที เครื่องมันจะตัดรอบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีตัว Smooth Ride System นะครับก็คือเวลาเราวิ่งบนถนนครับบุ้งกี วัสดุที่อยู่ในบุ้งกีมันจะ ไม่หกนะครับหกน้อยนะครับมีระบบไฮดรอลิกไปเลี้ยงบุ้งกีขณะเราขับเคลื่อนอยู่นะครับเรียกว่าระบบ Smooth Ride System นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นห้องเก๋งแอร์นะครับ ที่อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรามีระบบ Telematic GPS ที่เรียกว่า LifeLink ของ JCB ให้ใช้ฟรี 5 ปีนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ